ตาลโตนดเป็นต้นไม้มากประโยชน์ที่สามารถใช้ได้ตั้งแต่ลำต้นจนถึงยอด คุณครูมานพ พลับเที่ยง และโรงเรียนห้วยกรดวิทยา อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาท มองเห็นถึงคุณประโยชน์นั้น จึงส่งเสริมให้นักเรียนได้ช่วยกันคิด และร่วมกันทำผลิตภัณฑ์จากต้นตาลโตนดขึ้นมา โดยพานักเรียนไปเรียนรู้จากศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของหมู่บ้าน แล้วให้นักเรียนกลับมาช่วยกันต่อยอดเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมา รวมทั้งยังปลูกฝังให้นักเรียนได้รู้จักอนุรักษ์ต้นตาลโตนดที่เริ่มจะหมดลงไปจากชุมชน
ในรายวิชานี้นะครับเป็นรายวิชาเพิ่มเติมนะครับเป็นวิชาเลือกเสรีที่พวกเราได้เลือกกันไว้ ชื่อวิชาก็คือช่างผลิตภัณฑ์จากวัสดุท้องถิ่นเดี๋ยวครูจะพาไปดูป่าตาลนะครับเราจะไปศึกษากันว่าต้นตาลเนี่ยมีคุณประโยชน์อะไรบ้างนะครับตั้งแต่ใบจนถึงลำต้นแล้วก็ไปจนถึงล่างเลย นักเรียนมองไปด้านหลังครับใครตอบได้บ้างว่าต้นที่มีลูกคือต้นตัวผู้หรือต้นตัวเมียที่มีลูกอ่ะ
เมีย
อันนี้คือต้นตัวเมีย ประโยชน์สารพัดเลยนะครับสามารถเอ่อเอาน้ำนะมาทำน้ำตาลโตนดได้สารพัดเลย อาหารคาวอาหารหวานนี่ได้หมดนะครับลูกตาลนี่ก็เอามาทำเป็นอาหารคาวอาหารหวานลูกก็เอามาทำเป็น ขนมตาลนะขนมตาล นอกจากทำขนมตาลแล้วก็ยังเอามาทำอะไรอีก
ลอนตาลเชื่อม
เออลอนตาลลอนตาลเชื่อม นอกจากลอนตาลเชื่อมทำอะไรได้อีก จาวตาลเออจาวตาลเชื่อมประโยชน์เยอะนะครับประโยชน์เยอะนักเรียนให้บอกได้บ้างว่าใบตาลน่ะสามารถนำมาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
สารปลาตะเพียนครับ
เออสุชาติบอกสารปลาตะเพียนมีอีกไหมครับ
สารตะกร้อได้ค่ะ
อืม
ทำใบชนูได้ครับ
เออรู้จักไหมใบธนูอ่ะ รู้จักนะที่เขาติดว่าวอะไร เอ่อว่าวจุฬานะครับนอกจากใบลงมาแล้วพบจะเห็นก้านไหมครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนก็ใช้ก้านใบแล้วก็ใบตาลแห้งเนี่ยเอามาทำฟืนนะครับฟืนในการหุงหาอาหารต่างๆทำมาหากินเคี่ยวตาลก็ได้นะครับหุงข้าวก็ได้พอมายุคหลังนะครับมายุคหลังนักอนุรักษ์นะครับเขาเห็นคางตาลตกลงมา เขาก็มองเห็น นะครับมองเห็นประโยชน์เลยนะครับ ตัวใบนะครับตัวคางตัวที่เป็นคาง สามารถนำมาทำเป็นกระเช้าจากคางตาลซึ่งเห็นกันบ่อยๆนะครับจากในชุมชน เดี๋ยววันนี้ครูจะพาไปดูพร้อมและแบ่งเป็นสี่กลุ่ม นะครับอันนี้กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่เดี๋ยวไปเลือกดูกันว่า เราจะไปเลือกวัสดุไหนไปสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์จากวัสดุท้องถิ่นของเราให้สอดคล้องกับภูมิปัญญาวิถีชีวิตของชาวบ้านตำบลห้วยกรด
คุณครูให้อิสระแก่นักเรียนในการเลือกวัสดุเหลือใช้ซึ่งเป็นส่วนต่างๆของต้นตาลโตนด และเมื่อนักเรียนเลือกได้แล้วคุณครูจึงพานักเรียนไปเรียนรู้วิธีการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์จากศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของหมู่บ้านเพื่อเป็นแหล่งจุดประกายความคิดในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ของนักเรียนเอง
เมื่อสักครู่นี้เรามาจากป่าตาลกันนะครับไปดูคุณประโยชน์ของต้นตาลแล้วก็แต่ละกลุ่มที่แบ่งไว้ก็ได้เก็บวัสดุอุปกรณ์มาวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราได้มีโอกาสมาศึกษากับปราชญ์ชาวบ้านหรือภูมิปัญญาท้องถิ่น นะครับท่านผู้ใหญ่สุนทรมนทานะครับผู้ใหญ่สุนทรมนทา
อ่าครับ สวัสดีครับทุกๆคนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำของชำร่วยนะที่เราเห็น เป็นของชำร่วยที่ได้มาจากวัสดุในหมู่บ้านก็จะมีวัตถุดิบอยู่สองอย่าง อย่างแรกก็จะเป็นเขาเรียกว่า ทางตาลนะ อย่างที่สองก็จะเป็น เขาเรียกว่าขาตะไคร้ เดี๋ยวเรามาช่วยกันทำ
หลังจากที่ผู้ใหญ่สุนทรได้อธิบายถึงวิธีการทำแล้วก็ให้นักเรียนได้ช่วยกันลงมือปฏิบัติเพื่อที่นักเรียนจะสามารถนำไปประยุกต์สร้างสรรค์ผลงานของตนเองได้
อ้าวหลังจากที่ ผ่ามาแล้วนะเราจะได้รูปทรงที่ ที่เราต้องการนะพอดีที่เราจะมาขึ้นขึ้นพื้นขึ้นแบบ ทาบไว้แล้วก็เขียนเขียน จะเป็นลักษณะแบบนี้อ้าวเรามีเลื่อยฉลุ ฉลุตามรอยอ่าเดี๋ยวให้เพื่อนฉลุ ฉลุตามรอยลูก เมื่อเพื่อนฉลุเสร็จแล้วจะเป็นรูปลักษณะแบบนี้แล้วเราก็มาช่วยกันขัดอ่าขัด เอาแบ่งกัน แบ่งกันไปขัด ขัด ให้พื้นสะอาดตอนนี้เราได้เส้นมาแล้วหลังจากที่เราขัดด้วยสกอตไบรท์นะ เราจะได้เส้นที่เป็นมันพร้อมที่จะถากหยิบเส้นขึ้นมา เลือกคัดเส้นที่ที่สมบูรณ์อ่าเริ่มถากเส้นเคยถากหูไอเปียผู้หญิงไหม นะลักษณะคล้ายๆกันอ่าลองถากดูเมื่อเราได้สองข้างแล้วใช้ประกบเข้าหากัน แล้วก็ถากปกติ
ถาก
อ่าถากเหมือนเดิม
ให้ไปทางเดียวกันนะ
อ่าเราได้พื้นมาแล้วเราได้หูมาแล้ว ต่อไปเราจะประกอบให้เป็นรองเท้า อืม เจาะรู ค่อยใส่เข้าไป แต่งหูหน่อยนึงอ่าเหมือนยังเหมือนรองเท้ายัง
อันนี้ใช่
ใช้กาว หยดสักประมาณ หนึ่งถึงสองหยด เมื่อแห้งแล้วให้เรากลิบ กลิบออก ด้านหลังให้ใช้กระดาษทรายขัด อ่าขัดเสร็จแล้ว ใคร มีจินตนาการก็เพ้น เพ้นสีลงไป เพ้นสีลงไปในพื้นรองเท้า อ่าแล้วก็ใส่ห่วง ใส่ห่วงเข้าไป
พวกเราก็ต้องขอขอบคุณ สำหรับการแนะนำ การทำหัตถกรรมพื้นบ้านด้วยตาลโตนดของพวกเราเอง พวกเราต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่สุนทรด้วยนะครับ
เด็กได้มาสัมผัสตรงนี้ อย่างน้อย เด็กก็ได้ รู้จักการ อนุรักษ์แล้วก็ การสร้างจิตสำนึกเกี่ยวกับเรื่องวัตถุดิบที่อยู่ที่อยู่ในหมู่บ้านที่อยู่ในตำบล ใช้วัตถุดิบ ที่มีอยู่ในหมู่บ้านหรือในตำบลของเราเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุด
เป็นไงบ้างนะหลังจากที่ครูพาไปดูป่าตาลแล้วนะครับไปป่าตาลไปดูเกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของต้นตาลเราก็ไปเรียนรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญานะครับเทคนิควิธีการทำผลิตภัณฑ์จากท้องถิ่นกลุ่มนี้ได้อะไรมาเอ่ย ได้คางตาลกลุ่มนี้ล่ะได้อะไรเอ่ย อ๋อได้หลายอย่างเลยแต่ยังไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหม อ่าแล้วกลุ่มนี้ได้อะไรเอ่ย ใบตาลนะครับกลุ่มนี้ อ๋อลูกตาลครูจะให้เราลองระดมพลังสมองนะครับคิดสิ่งที่เราได้จากการที่เราไปป่าตาลแล้วเก็บของมาเนี่ยแล้วเราไปได้เรียนรู้จากศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอ่ะเราจะเอามาทำอะไร
เราได้คางตาลมาเนี่ยเราทำอะไรกันดีอ่ะ
เราว่าน่าจะทำเปนะ
เออ ว่ามันยากไปนะ
ยากเหรอ
เออ มันก็ยากมันนะ น่าจะเป็น
เราเราเอา
เออแบบ เอากระเช้า แล้วมันเป็นรูปร่างไง
เราลอง
เราลองประกอบ
ก่อน
ยาวไปเออใช่ ต้องตัดออก ตัดตัดออก แล้วข้างบน ส่วนล่างตัดออก ข้างบน เอารูปอะไรเดียวข้างบนอ่ะเอาโค้งหรือเอาแหลม โค้งดีกว่า เอาคล้ายๆดอกไม้
เมื่อนักเรียนแต่ละกลุ่มได้ปรึกษาและตกลงกันได้แล้วว่าวัสดุซึ่งเป็นชิ้นส่วนต่างๆของต้นตาลโตนดที่แต่ละกลุ่มได้มาจะเอามาสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์อะไรนั้นสมาชิกแต่ละกลุ่มก็เริ่มลงมือสร้างสรรค์ผลงานของกลุ่มออกมาโดยมีคุณครูมานพคอยให้คำแนะนำและช่วยเหลือทั้งในเรื่องของการใช้อุปกรณ์และการสร้างสรรค์ผลงาน
ได้ความร่วมมือแล้วก็ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ
ได้ใช้ของรอบกายมาทำเป็นสิ่งประดิษฐ์ครับ
ได้รู้จักเอาสิ่งของใน ตำบลนำมาใช้ดัดแปลงเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ
จากการปฏิบัติงานของแต่ละกลุ่มแล้วครูได้เดินไปดูโอ้โหสุดยอดเลยนะครับพวกเราได้ระดมพลังสมองนะครับระดมความคิดกันแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เห็นออกมาก็ถือได้ว่าสุดยอดเดี๋ยวอยากให้ตัวแทนนะครับตัวแทนกลุ่มออกมา present นำเสนอนิดนึงว่าเออผลิตภัณฑ์ของเรานั้น เราคิดกันยังไงนะครับแล้วเราเอาวัสดุส่วนไหนมาทำ แล้วก็ประโยชน์อย่างไร
ในส่วนวัสดุตรงนี้มันคือคางตาลและเราคิดว่าจะเอามันไปทำอะไร แต่หลายคนเขาก็ไอ้นี่เสนอ ต่างๆมา เราก็นึกขึ้นได้เพราะว่าเรามีต้นกล้วยไม้อยู่แล้ว เราก็เลย วาดวาดรูปเอาแล้วก็ ทำออกมาให้ค่ะเป็นแบบนี้ครับ
แต่เราก็คิดแปลกใหม่ว่าถ้าเกิดเราทำเหมือนเขามันก็จะ เหมือนเดิมเราก็เลยคิดแบบว่าเอารูปแบบใหม่เราก็เลยทำเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษแบบนี้ มันก็จะแปลกไปอีกแบบหนึ่ง
ปลาตะเพียนนี่ก็ถ้าไปตากแดดให้มันแห้งจะมาพ่นสีให้มันมีสีสันสวยงามครับ
แต่นอกจากปลาตะเพียนนี่มีผลิตภัณฑ์อีกตัวใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นอะไรเอ่ย
ปีครับ
อ่าลองโชว์เป่าหน่อยครับปี เป่าดังๆนะครับ โอ้ สุดยอด เราจะนำผลิตภัณฑ์สองตัวนี้ไปไปเผยแพร่ยังไงครับให้ชุมชนได้รับรู้
ให้ทุกคนในชุมชนช่วยกันอนุรักษ์ ความเป็น Thai
อืม
ของ ใบตาลและต้นตาลไว้ครับ
โอเคอ้าวสุดยอดเลยขอเสียงปรบมือเลยครับสำหรับการ present นำเสนอผลงานนะครับของผลิตภัณฑ์ของแต่ละกลุ่ม ก็ถือได้ว่าสุดยอดนะครับนักเรียนที่ออกมาก็ได้กล้าแสดงออกหวังเป็นอย่างยิ่งเลยให้พวกเราได้ ตระหนักนะครับถึงคุณค่าประโยชน์ของต้นตาลโตนดช่วยกันคนละมือ นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นมือน้อยๆนะครับเล็กๆถ้าเราปลูกคนละต้นผู้นำชุมชนผู้ใหญ่ใจดีถ้าเขาเห็นเราปลูกแล้ว ครูคิดว่า เราจะเป็นกระบอกเสียงอีกกระบอกเสียงหนึ่งที่ จะช่วยกันเผยแพร่นะครับเป็นเมล็ดพันธุ์ตาลที่ดีไปเผยแพร่ให้กับ ชาวบ้านตำบลห้วยกรดจังหวัดชัยนาทแล้วก็ประเทศชาติ จากการดำเนินกิจกรรมนะครับผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนก็ เริ่มชักเริ่มนะครับเริ่มเห็นคุณค่านะครับแล้วก็ สนใจนะครับแล้วก็มีความกระตือรือร้นที่จะมาร่วมกันนะครับอนุรักษ์ตาลโตนด นักเรียนมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ แล้วนักเรียนมีความสามารถทางด้านวิชาช่างเพิ่มมากขึ้น นะครับโดยสังเกตจากการใช้เครื่องมือการทำผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆ ก็ถ้าเปรียบเทียบกับ ปราชญ์ชาวบ้านวิถีชาวบ้านก็อยู่ในระดับใกล้เคียงกัน ครับ